เพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าเมื่อเราเดินเข้าไปในร้าน MUJI เนี่ยแล้วรู้สึกสงบสบายแล้วก็ผ่อนคลายในทุกๆครั้งเลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาอยู่ในร้านนี้นานๆนี่คือศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบร้านค้าที่เข้าใจผู้บริโภคอย่างลึกซึ้ง สวัสดีค่ะ อ้ำจาก Dec Around นะคะ MUJI เนี่ยสร้างอัตลักษณ์การผสมผสานความเป็นมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เข้ากับความเป็นสากลได้อย่างดีเลย โดยมีแก่นหลักในการออกแบบคือความเรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอย และความยั่งยืนเป็นหลักค่ะ การออกแบบภายในร้านจึงสะท้อนปรัชญานี้ ผ่านทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่การเลือกวัสดุไปจนถึงการจัดวางสินค้า จุดเด่นของ MUJI คือการสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่มีสติ ผ่านการออกแบบที่คำนึงถึง สาม องค์ประกอบหลัก หนึ่ง การใช้วัสดุธรรมชาติที่แท้จริง ไม่มีการปรุงแต่ง สอง ความงามที่เกิดจากประโยชน์การใช้สอย และ สาม การจัดวางที่สร้างความรู้สึกสมดุลและผ่อนคลาย หนึ่ง การออกแบบพื้นที่ ใช้ระบบแสงธรรมชาติผสมผสานกับแสงไฟทรงกลมสีขาวนวล พื้นไม้สีอ่อนสร้างความอบอุ่น บวกกับผนังไม้สีเข้ม เป็นฉากหลังที่ทำให้สินค้าได้โดดเด่นขึ้น สอง การจัดวางสินค้า ชั้นวางสินค้าแบบโปร่งโล่งไม่อัดแน่น และจัดเรียงสินค้าให้เป็นระเบียบเน้นความสะอาดตา บวกกับการมีพื้นที่ว่างให้สินค้าได้หายใจ และ สาม การสร้างประสบการณ์ ในบางสาขานะคะของ MUJI ก็จะมีมุมคาเฟ่ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ขายสินค้า และมีโซนต้นไม้ที่สร้างความรู้สึกสดชื่น พร้อมกับมีพื้นที่นั่งพักผ่อนที่กลมกลืนและ support การช้อปปิ้ง เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการออกแบบร้าน MUJI เนี่ยไม่ได้ออกแบบให้เป็นเพียงแค่ร้านค้า แต่เป็นแหล่งบ่มเพาะไลฟ์สไตล์ที่ยั่งยืน การออกแบบร้านที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ไม่เพียงสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่ แต่ยังสร้างคุณค่าในการใช้ชีวิตให้กับผู้บริโภค ทำให้การเข้ามาช้อปปิ้งซื้อของใน MUJI เนี่ยกลายเป็นการสร้างประสบการณ์ที่มีความหมายมากกว่าการแค่เข้ามาเลือกซื้อสินค้า